สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือศูนย์กับสามตัวรองก็คือหกกับเก้า ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม หก สาม เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม เก้า หก สี่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม สี่ หก แปด หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก เก้า เก้า หก นะคะ สามตัวก็จับเอาใหม่ก็ได้เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เมื่อคืนนี้เราพัฒนาเรามาเข้าสามตัวตรงๆ ลาวสามัคคีเนาะ ลาวเฉพาะกิจไปเข้าสามตัวตรงๆ ลาวพัฒนาเราบอกแล้วให้ซื้อตามที่เราบอกเด้อ แตกแน่นอน วันนี้ก็จับสองแนวทางนี้นะ มาแล้วก็ซื้อด้วยกันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือสามกับแปดนะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า เด้อ แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดแปด หกก็หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด เลข คู่นี่มันจะเบิ้ลในตัวเด้อ เลขคู่เลขคี่นี่ ห้าก็ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะ จับคู่ก็สามหก หกสาม สามห้า ห้าสาม สามแปด แปดสาม แปดหก หกแปด ห้าแปด แปดห้า หกแปดห้า สามหกแปด สามแปดห้า สี่หกแปด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ลาวเฉพาะกิจอย่าลืมไปลาว วี ไอ พี ด้วยเด้อ ลาวเฉพาะกิจนี่จะเข้าลาวพัฒนาสามตัวตรงๆ สองสามครั้งแล้วนะที่เราเขียนให้เนี่ย วันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทั้งสองแนวทางก่อนเนาะ แล้วเราจะทยอยลงให้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะคะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ